มันมีตำนานหนึ่ง
ใช่
ตำนานที่บอกว่า Rothschild สมัยโบราณทำราคากันผ่านพระจันทร์ด้วยการนัดหมาย คือมันนัดยากไง มันอยู่คนละประเทศ คนละทวีป วิธีที่ง่ายที่สุดก็นัดกันว่าในคืนวันเพ็ญ เดือนไหนก็ตาม วันนั้นเราจะทำราคากัน ผมใช้ว่าเป็นตำนานกล่าวไว้อย่างหนึ่งแล้วกัน พอไป back test มันดันจริงในบางปี
ใช่ครับผมผมอ่ะก็สงสัยมาแบบว่าตลอดชีวิตเลยว่าตลาดเนี่ยทำไมมันแบบมันมีวัฏจักรเนี่ยแล้ววัฏจักรเนี่ยมันก็ซ้ำรอยเดิมตลอดเลยผมก็สงสัยว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องแบบบังเอิญหรือเปล่าหรือจริงๆมันมันเป็นเหมือนกับ Data มันเป็น quant อย่างหนึ่งที่มันสามารถเหมือนกับทำซ้ำได้อ่ะผมผมเคยบอกแล้วว่าหัวใจเนี่ยของ Technical เนี่ยมันก็คือการศึกษาในเรื่องของ price pattern คือการศึกษาเหมือนกับว่าในราคาอดีตเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันยังไง แต่ศาสตร์หนึ่งเนี่ยที่ผมมองว่า technical เนี่ยหรือ fundamental เนี่ยอาจจะยังขาดไปคือการศึกษาเรื่องเวลาว่าเวลาในแต่ละ timing เนี่ยมันมีผลยังไง ซึ่งผมมองว่าในเรื่องของเวลาเนี่ยมีสิ่งหนึ่งที่อาจจะมีอิทธิพลก็คือดวงดาวที่มีผลต่อเรื่องของ time cycle มีผลเรื่องของการขึ้นลงของราคา เราก็ค้นพบ Data นี้ซึ่งมันอาจจะเป็น Data เนี่ยที่ถูกบันทึกไว้หลายร้อยปีแล้ว เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราเนี่ยเผยแพร่ความรู้ที่เราได้เรียนรู้มาจาก AstroNeko เนี่ยมาให้เพื่อนๆฟัง เราก็เลยเหมือนกับแบบว่าออกแบบออกมาเป็นคอร์สมา เรียกว่าเป็นคอร์ส Astro Trading มันไม่เคยมีใครสอนมาก่อน แล้วมันก็น่าสนุกด้วย เราเปลี่ยนโหราศาสตร์เนี่ยให้กลายเป็นอาวุธลับในเชิงสถิติ แล้วก็คือสามารถเอามาเทรดได้
เรียกว่าไขความลับ เรามาเช็กเลยว่าจริง ๆ แล้วเป็นยังไง แล้วเราเข้าไปแกะ แล้วทำเป็น framework การลงทุนออกมา
ก็ในในคอร์สนี้นะครับผมก็สิ่งที่คนจะได้เรียนรู้นะครับผมก็คือ Decode the Universe เราถอดรหัสลับจักรวาลไขความลับวัฏจักรตลาดด้วยดวงดาว นอกจากผมกับพี่อั้นแล้วนะครับ เรายังเชิญหมอดูชื่อดังนะครับ ที่เป็นเหมือนกับ co-founder ของเรานะครับ หมอเต้อลังการเข้ามาร่วมสอนด้วย พร้อมกับนักลงทุนที่เป็นคนที่ไถ่ตามดวงดาวจริงๆ อย่างคุณยูนะครับผมอภิสิทธิ์เนี่ยมาช่วยกันนะครับผมในการอ่ะ Decode the Universe นะครับเพื่อบอกศาสตร์ของหมอดูเบื้องต้นนะครับเพื่อจะบอกได้ว่าไอ้ดาวเนี้ยมันความสัมพันธ์ยังไง หมอดูก็จะมาเหมือนกับช่วยไขรหัสว่าดวงดาวแต่ละอย่างเนี่ยมันมีอิทธิพลยังไงต่อเรื่องราวอะไรต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเทรดแล้วก็ในเรื่องของเรื่องอื่นๆด้วยนะครับก็ทางคุณอั้นนะครับก็จะมาพูดถึงเรื่อง from star to stat พิสูจน์ให้เห็นนะครับผมว่าไอ้ดวงดาวต่างๆเนี่ยมันมีการจากการทำ back test แล้วผลของดวงดาวย้อนหลังเนี่ยมันสามารถเหมือนกับเอามาใช้ทำอะไรได้บ้างคอยสอนว่าในดวงดาวทำมุมในแต่ละแบบเนี่ยมันมีผลยังไงแล้วก็เราสามารถมาประยุกต์ใช้ได้ยังไงบ้างจากกูรูสาย quant อย่างพี่อั้นนะครับตัวผมเองนะครับผมจะสอน Astro Cycle Strategy สอนการใช้ระบบเทรดจากดวงดาวนะครับวิเคราะห์ pattern ความสัมพันธ์ระหว่าง time cycle กับกราฟราคานะครับเครื่องมือหนึ่งเนี่ยมันเหมาะสมกับช่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง ดวงดาวก็เหมือนกันดวงดาวเนี้ยมันอาจจะเหมาะกับการใช้เวลานี้เราก็มีทีม quant เนี่ยที่จบดาราศาสตร์มาจริงๆเนี่ยช่วยเราในการเหมือนกับทำให้เราเนี่ยหาคำตอบของเรื่องพวกนี้ได้ครับผมซึ่งเราเนี่ยจะเอาความลับเนี่ยที่ผมเหมือนกับเรียนรู้มาเนี่ยจาก AstroNeko เนี่ยเข้ามาสอนทุกท่านนะครับผมให้ใช้ระบบเทรดจากดวงดาวซึ่งกลายเป็นการประสานเหมือนกับ time cycle กับ technical อยู่ในในตัวเองครับ
อา ที่พีกคือคุณหมอเต้นะ
ครับผม
ก็เป็นหมอที่ ดูดวงเรื่องคริปโตด้วยอยู่แล้ว
ดูดวงเรื่องคริปโตดูดวงเรื่องคริปโตด้วยอยู่แล้ว
มาเทรดก็มาช่วยเสริมความเข้าใจนะแล้วก็คอร์สนี้เนี่ยมันไม่ได้แค่เรียนอย่างเดียวมันได้ indicator ไปใช้ด้วยนะครับแล้วก็จะมี Signal ให้ด้วยซึ่งมันก็จะแบ่งตามแพ็กเกจคอร์สเปล่าเนี่ยก็ช่วงโปรโมชั่นนะครับเพียงแค่
อืม
สามสามสามศูนย์ ราคานี้ AstroNeko ตั้งนะซึ่งราคานี้ก็ถือว่าเป็นมิตรนะครับนักเรียนเก่า Investic ได้ลด ห้าร้อย เหมือนเดิมอ่าแล้วก็จะได้เครื่องมือฟรีแต่ส่วนใครเทรดไม่เป็นนะก็เลยแถม Technical Analysis หนึ่งศูนย์หนึ่ง ให้นะครับแล้วก็จะมีแถมสองอย่างนะครับหนึ่งก็คือปกติเนี่ยคุณเรียนเสร็จคุณต้องมาถามคนสอนใช่ไหมคนสอนตอบช้าตอบไม่ทันนู่นนี่นั่นโน่นคุณตอบถาม AstroNeko ได้เลยนะครับเป็น เอ ไอ Chatbot อยู่แล้วมันสามารถให้เหตุผลเราได้ซึ่งอันเนี้ยสนุกดีผมบอกเลยว่าสิ่งเนี้ยที่เราได้นะมันไม่ใช่แค่กำไรมันคือความสนุก นะครับแล้วก็ความแปลกใหม่ในชีวิตแล้วนี้ถ้าเกิดเป็นรายปีนะครับก็ราคาพิเศษ เก้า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  เหมือนเดิมสมาชิก Investic ก็ลด ห้าร้อย นะครับจะแถมเพิ่มเติมไปอีกก็คือแถม Quant Investing เส้นทางการเรียนรู้สาย Quant แต่เป็นระดับพื้นฐานนะครับกับตัว Technical Analysis
สำหรับคนที่ซื้อ AstroNeko Genesis Member นะครับผมซึ่งจะมีทั้งหมดแค่ สามสิบสาม คนเท่านั้นนะครับผมที่จะได้เหมือนกับสิทธิพิเศษต่างๆนะครับผมของ AstroNeko นะครับตลอดอายุการถือไม่ว่าจะเป็นเหมือนกับ Signal นะครับผมที่เราทำทั้งปัจจุบันนะครับผมแล้วก็ทั้ง Signal หลายๆตัวที่เราจะทำในอนาคตทั้งเข้ากลุ่มไลน์พิเศษนะครับผมเป็นกลุ่ม Genesis แล้วก็มีการได้รับตัว Box Set นะครับผมของ AstroNeko ซึ่งในตัว Box Set เนี่ยก็จะมีไพ่ทาโร่ครบเซตนะครับผมซึ่งเก็บไว้เป็นคอลเลกชันเพราะมีแค่ สามสิบสาม สิทธิ์เท่านั้นนะครับก็ไม่ว่าจะมีกิจกรรมหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมเราก็จะชวนกับคนที่เป็นเหมือนกับ Astro Genesis เนี่ยก่อนก็ถือว่าเข้ามาเป็นเหมือนกับสมาชิกของอ่า AstroNeko ที่เรียกว่าวงในสุดๆเลยละกันครับ
อ่าวงในสุดๆเนี่ยเพราะว่าในเมื่อมันเป็นความลับจักรวาลน่ะขายได้แล้วไม่มีใครเปิดหมดหรอกเราเปิดเท่าที่เห็นสมควรผมใช้คำนี้แล้วกันนะแต่ว่าเราก็ยังเปิดศาสตร์ขั้น Advance ของเรื่องการใช้ดวงดาวเนี่ยให้กับคนที่มาเป็น Astrogenesis Member เรามองว่าเป็นพวกกัน
ครับแล้วก็
ซึ่ง
Astrogenesis เนี่ยก็ได้สิทธิ์ในการเหมือนกับดูดวงหนึ่งต่อหนึ่งกับหมอเต้ด้วยนะครับซึ่งสำหรับ Genesis เนี่ยก็จะได้รับสิทธิ์ดูดวงพิเศษได้ดูคิวก่อนใครเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับผม
มีตั้งแต่ Foundation ไปถึง Mastery เลยก็ใครที่เป็นมือใหม่ไม่ต้องกลัวว่าจะตามไม่ทันมีคอร์สพื้นฐานให้ตั้งแต่แรกเนาะการลงทุนเนี่ยมีความเสี่ยงแต่ว่าการไม่รู้เนี่ยหรือว่าจะไม่มีเครื่องมือเทพๆเนี่ยก็เป็นความเสี่ยงเหมือนกันนะคะเดี๋ยวไปเจอทุกคนในคลาสนะคะ